สมัยหนึ่ง กลางเหมันต์ฤดู ข้าพเจ้าได้สดับรับฟังมาอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณคยาศีสะบรรพตใกล้หมู่บ้านคยา สมัยนั้นเป็นฤดูหนาว มีหิมะตกแปดวันในช่วงอากาศหนาวเหน็บ ที่แม่น้ำคยานั้น พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นชฎิลผุดขึ้นบ้าง ดำลงบ้าง ทั้งผุดขึ้นและดำลงบ้าง รดน้ำบ้าง บูชาไฟบ้าง ด้วยคิดว่า ด้วยวิธีนี้จะทำให้ตนบริสุทธิ์ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานาว่า บุคคลจะเป็นผู้สะอาด เพราะน้ำที่คนจำนวนมากพากันไปอาบก็หาไม่ ผู้ใดมีสัจจะสองประการ คือหนึ่ง ความจริงที่ถือตามความกำหนดตกลงกันไว้ของชาวโลก เช่นว่า คน สัตว์ สิ่งต่างๆ สอง ความจริงตามความหมายขั้นสุดท้ายที่ตรงตามสภาวะและเท่าที่จะกล่าวถึงได้ เช่นว่า รูป นาม เวทนา จิต เจตสิก และผู้ใดธรรมมีสามประการ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนและคนอื่นทั้งสองฝ่าย ธรรมสามประการคือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ผู้มีธรรมดังกล่าวนี้ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้สะอาด และผู้นั้นชื่อว่าเป็นพราหมณ์